ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ ความลับที่เขายังไม่กล้าบอกคุณตอนนี้คือเรื่องใดคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ The Hierophant สามไม้ Queen of Cups The Star ขอไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ Nine of Pentacles Seven of Pentacles Two of Pentacles The Empress คุณและเขาอาจจะอยู่ห่างไกลจากกันนะคะ แต่ตัวเขาก็มีความรู้สึกที่ชัดเจนกับคุณค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีค่าที่สุดสำหรับชีวิตเขานะคะ ทำให้เขามีความสุขทุกครั้งที่อยู่ใกล้คุณได้สื่อสารกันนะคะ แล้วณตอนนี้เขาก็ค่อนข้างเชื่อมั่นค่ะว่าคุณคือคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขานะคะส่งมาให้ได้พบเจอกัน เหมือนเขาเฝ้ารอคอยที่จะได้พบเจอกับใครบางคนนะคะ ที่จะทำให้เขารู้สึกมีความสุขมากๆนะคะ แล้วณตอนนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเจอคุณแล้วนะคะ คุณคือคนที่เขาตามหามาตลอดนะคะ ตัวเขาดูเป็นคนนิ่งๆนะคะ เขาอาจจะสื่อสารน้อย อาจจะไม่ค่อยได้เล่าอะไรให้คุณฟังมากนะคะ แต่ตัวเขากำลังวางแผนชีวิตของเขาเป็นอย่างดีค่ะ เขากำลังพยายามเก็บหอมรอมริบนะคะ เขากำลังสร้างความมั่นคงในชีวิตของเขา เขาเฝ้ารอคอยที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่ เพราะตัวเขามองว่าถ้าตัวเขาสำเร็จนะคะ เขาก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณได้ เขากำลังเฝ้ารอคอยที่จะได้พบเจอกับคุณนะคะ ขอข้อความความลับที่เขายังไม่กล้าบอกคุณอีกหนึ่งใบนะคะ I will wait for a sign from you การที่เขายังไม่ได้เล่าความลับในใจของเขาให้คุณฟังนี่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าคุณยังรู้สึกเหมือนที่เขารู้สึกหรือเปล่าค่ะ เขากำลังรอคอยสัญญาณบางอย่างจากคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอกับความรักดีๆค่ะ